สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC มื้อนี้ก็มาป่าอีกแล้ว มาสวนหญ้าสาวอุ้ม มาสวนหญ้าพี่น้อง สังเกตการณ์ก่อน หาเบิ่งหลังคามีเห็ดออก ไปตาออกบ่ สวนหญ้าตัดแล้ว หาเห็ดก่อน ออกบ่น้อ ป่าเห็ดค่ะ นี่ก็ออกทั่วไปเลยค่ะ เห็ดไข่ อันนี้เป็นต้น บักสมอเนาะค่ะ บักสมอ เบิ่งเห็ดก่อนพี่น้อง สิพ้อบ่ โอ้ย พี่น้อง เห็ดอีหยังล่ะนั่น เห็ดปวก ยัง
หลายบ่ เห็ดน่ะ เห็ดหลายบ่ ออกหลายบ่
กำลังเริ่มออก บ่ทันเห็นปานใด
ฮะ
บ่ทันเห็น
แต่มันมีเห็ดปวก
เห็ดปวกแดงนี่แล้วนี่ นี่ จะมาก้นเอาหนึ่ง
แม่นบ่
เออ ข่อยก็ว่าแม่นแล้วนี่ สองสามดอกนี่ มันเคยออกอยู่ติ อุ้มนี่
เคยออกอยู่ครับ
นี่เด่น
แม่น
นั่นเด่นนั่น
แม่นแม่นแม่น
เห็ดปวกใหญ่แม่นบ่
เห็ดปวกแดง
เออ
แกะโลด
แกะ
เอาเลย แกะเลย
เออ อย่า อันนี้เจ้าเอาไกลๆก่อน เจ้าคือเอาไปไกลจ่อแถมมันก็ขาดหมดนั่นตัว ได้น้อยเดียวหั่นตัวนั้น
มันกำลังออก มันกำลังออก เห็ดปวกแดง
นั่น เห็นบ่ มันขาด เจ้าบ่ควรเอาลึกๆ เห็ดปวกแดงตัวนี้
แม่นครับ ปวกใหญ่
เออ
ปวกไฟ
นี่นะ
ปวกไฟ ปวกไฟ ปวกไฟ
โอ้ นี่ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นอยู่หม่องนี้ประจำ เพิ่นฮู้หมดหม่องใดออกบ่ออก
สวนเก่าเพิ่น
สวนเก่าผมนี่แหละ ไฟแกะออกนี่
ข่อยนี่ล่ะ ข่อยมาแกะเบิ่ง ข่อยว่ามันแม่นเห็ดบ่
ปวกไฟเนาะ
มันกำลังออก โอ้ย พอดีจะเอาไปป่น เอาไปใส่กับเห็ดอันนั้น ได้เห็ดไข่ดอกหนึ่ง
ไปบ้านไผนี่
แล้วก็ยังหาเห็ดนี่นะ
อ๋อ ผมมาตัดหญ้าครับ
ปลาหาประจำเราเนาะ เราฮู้หมดหม่อง
สวนเก่าผม
สวนเก่า
หม่องนี้มันก็เคยออกแม่นบ่นี่ อุ้มนี่
ครับ ออก
อ๋อ
มันกำลังออกเลยนี่
กำลังออก แต่ว่าหม่องนั้นบ่ทันเห็น
หม่องนี้กำลังออกได้นี่
นี่เสื้อมัน เขาอุ้ม เขาอุ้มแล้วเขา
หมดแล้ว
อะไร หมดแล้ว
ให้มันแตกออกก่อน
เออ ให้มันแตกก่อน มันบ่ทันแตก
แตกออกแล้ว
เอ้ย มื้ออื่น มื้ออื่นเช้าเด้อนี่
บ่ต้องฮอดมื้ออื่นหรอกครับ
ฮะ
มื้อใด
มื้อ
เที่ยงมันก็ออกให้เห็นติ อ๋อ
บ่กัดดอก ตัง ตัด
กำลังออก กำลังเห็น
ตัดหญ้าติ ตัดแล้ว
นี่พี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดปวกไฟ ไปทางใดล่ะ แล่นไล่รถเพิ่น
โอ้ ดอกงามเนาะ
ดอกงามๆ
กำลังจุ่ม
กำลังจุ่ม กำลังสิออก มันแสะชะงักเลยแม่นบ่
แม่นครับ ผมพ้อดูแล้ว ถ้าไปพ้อจังซี่นี่เขาใหญ่เลย
เออ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไหมดอก เอาสมอบ่
ไปเฮาไปหาตัดหญ้าต่อ ป่นแล้วใส่บักพริกใหม่ มันหวานดีแม่ เออ นี่พี่น้อง สองสามดอก แล้วล่ะพี่น้อง พร้อมแล้ว โอ้ย ไปตะเมื่อยแท้เจ้า แต่ผู้ใดบอกว่าหนามมาไว้ หญ้าก็ขึ้นรถแล้ว สิเมือบ้านแล้ว นี่ก็เห็ด เก็บได้เนาะค่ะนี่ โอ้ย บ่พ้ออีกเนาะ พ้ออีกจักหมู่แน่เด้อ มาเก็บทันเพิ่นบ่ มื้ออื่นสิมาเก็บทันเพิ่นบ่ เตรียมพร้อมแล้ว จะยังดอกเต็มรถอยู่ ของใส่ โอ้ เหลียกตัวบักใหญ่เลยนี่ นี่พี่น้องเหลียก เออ ไปแล้ว มันเป็นสวนหญ้า ตัวมาปลูกใหม่เนาะ เริ่มออกแล้วพี่น้อง เริ่มสิออกเห็นหลายแล้ว สิได้กินแล้ว นี่ มันก็ออกก็สิได้กินนั่นตัว ป่าหญ้า ถ้าบ่ปลูกใหม่ก็สิจั่งซี้แหล้ว มีแต่อันหญ้าคอมมิวนิสต์ขึ้น บ่มีหญ้าต้องการ หญ้าที่เฮาต้องการก็บ่ได้ ได้แต่หญ้าอย่างอื่น ต้องไถปลูกใหม่ เลย ผ่าน ผ่าน มึงคุณนาย <laughs> คุณนาย ตาลีตนแท้ ฮะ คือเป็นตาลีตนแท้ เงยขึ้นนะเบียงนี่ โอ้ย เงยขึ้น เงยขึ้น แนมไปหม่องใดก็เขียวพี่น้อง ช่วงนี้ จักหน่อยนี่หมดฝนนี่ก็สิเริ่ม ใบไม้ก็เริ่มแห้งเหี่ยว นี่ก็สิท้ายปีแล้ว ท้ายฤดูฝนแล้วนี่ คนงานตัดหญ้า ขี้ฝ้าเริ่มอยู่สูงแล้ว ฝนสิเริ่มไปแล้ว ขี้ฝ้าสูงแล้วพี่น้อง ค่อย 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 ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ